ปล่อยหิมดอยหน้าปากน้ำรถไฟเข้าทำสุดเข้าสุดออก
ว้าย
กันนายน้อยก่อนว่าชัยวัดนับพอใจก็ได้สอยลักต้มละพอก้อยกลายเป็นน้ำผลึด
มาสอตอนโยกบะหวังร่ำหวังรอยกันวันนี้การคุยตึงบะซอแหมซา
ก็อย่าก้อยหอมไงมีหลังอ่ะเอาเอาก็ ก้อยหอมมีหลังอ่ะนะ
มาซอบนเวทีละตึงบะนีลองหานมาเป็นกู้กันเจ้าตึงบักกัวยัง
เซ้ย อัลลาวา
เตื้อเดียวลายจะเตียวขาทางไงอย่างง่วงจางน้องตึงบะเทียงระวังขิงยะบะจางระวังขิงยะบาดจางหาจะลุกตีนตั้งปากกระดางต้องเตีย
ชะ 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 เฮ้ย จะไปมาว่าไอ้ว่าเฮ้ยตัวเก่าแฮก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
นอนอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องเนอะ
บัถ้าไปจดของหมูบัถ้าไปจดของมาถ้าไอ้มีปัญญาจดของข้าก็ได้
จริงหรือ
บ่ใจหาแข่งยังเล็กยังไม่กันตัวใครใส่แน่จริงก็แก้ติว
โอ้โหมาแก้เตียวอย่าได้บอก
นายมอนบ่มีไผ่จับบ่มีไผ่จองว่าหัวใจสี่ห้องของน้องยังว่า
หลับพอใจกินเหล้าหลับแม่ยิงนะกินเบียร์ระวังตอกไอเสียจะเจอบะเขือหำมา
ว้าย เฮ้ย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 
เซ้ย
เอ้า
อาชาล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 าอาชาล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 าจะกินสามสิบห้ากะว่าจะกินเหล้าโค
ลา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  ลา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 
ละโอ้ยละโอยละโอยจิมละมันถูกน้ำดิบจีบเข้าไปถึงสวง
อันละวา
สวงละกะเจ้าแม่นายรักเขาไม่ปลอดภัยยังไม่ไหวถูกลวง
มาเห็นหนึ่งร้อยบาทแล้ว
เซ ย
หุยหุย
ตายหรือยังจะไม่คุณนะโอ้
ยังยัง
ยกุ้มละซะจริงอะโนนาย
อันละวา
นะจดหมายส่งไปส่งไปและเป็นจะได้สูตรกันยังบัดตอม
ขอบคุณค่ะ
นะจอมอลงละกะอักสอนเขียนติดนะจอมอส่งหึงจังซอจะได้ว่าบะเปิดอัน
จดหมายถึงน้องจะละซองถึงไผ่มันจะถึงได้จะได้ชัยวัดมีน้อ
เออมาอย่างนั้นนะมันลืมอย่างนะ
ง
ลืมปั๊มกาฮะกะ
ลืม ไว้ อีน้องพันนีละนั่งคล้อยนอนคล้อยน้ำตาปอย้อยรอพี่มาหา
เฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้า เซ ย อัลลาวา
มองมองหา ควันตาไปอยู่แห่งใด
เซ
เอ้า
ยมองมองไป
มองไป ควันใจทำไมไม่มา อพี่หลอกให้น้องมารอ
อัลลาวา
โทษน้อยยายทำกันได้ เป็นละ เพราะเหตุอันใด ช้ำเป็นละเหตุอันใด
โอ้
ช้ำใจละจดหมาย
จนไม้พี่ซอง
ตายตายละจดหมายพี่สอง
เดี๋ยวไอ้ห้องไอ้ห้อง อ่ะสองนั้นเป็นของพี่
อันละวา
สองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้สิเป็นของใคร
แต่จด เปิดพอดูข้างในว่าที่นายกปั่นมาสองร้อยบาท
เล่
แต่นาขอขอบพระคุณนะแผ่วท่านเลขาตาค่ะตาค่ะขอบคุณของฝาก
ครับผม ละขอบคุณนายกกระตึงท่านนาเรขาปานรางวัลแม่คือจังซองหนึ่งแบง
รอบนี้ที่ปรึกษาท่านนายกปั่นมาสองร้อยบาทรอบต่อไปจะเป็นของไผ่ฮะ
เส ย กันนั้นนะใจนะปั้นนะเขานะเปิ้นกระตึงนะปัดแรงหนักเอาเงินนะมาแค่กระถือว่าเป็นน้ำใจ
อันละวา
ปันนะสองร้อยเฮปิกไปนะสองล้านนะขอบคุณนะรางวัลนะกู้บาทกู้ใบ
โอ้โห
นายกะเจ้าแม่นายจะขอบคุณนะน้ำใจแล้วเอามาปันมาเผื่อ
รอบนี้หนองบัวรวมใจจะไปการนะเจ้า
เสย
เอ้า
ขอบคุณนะท่านนายกกระตึงท่านนาเลขามันกระตึงนะปันมากจังซองน้องเนาตั้งนี้ก็ต่อไปคือมังนะโมนะตุลตามาปานลูกปานเต้าอันนี้ของไผ่แหมนอ
ฮัทฮัทฮัท ขอบคุณค่ะนี่ผู้ช่วยกะ
เนี่ยไหว ละเดมกำขอบคุณนะนักนักกะตีมาปันรางวัลน้ำใจเปิ้นงามละเอามาปานมาแบ่ง
ฮัท ฮัทฮัท ว่าซอบนเวทีมันบัดได้รางวัลถ้าลงไปลุ่มหามลังบัดได้ใบรอ
เอ้ยไปเด้อจะไปแล้วเด้อจะการนอพันนี้กัน
ป้าใจอยู่บนนี่มายิงมายิงมา มาเพ กัญญาสาวน้อยตัวใครได้ใบร้อยไปลบอยู่ตั้งหลังไอ้หมู่ป้าใจอยู่ตั้งบนหา
เราไปไหน โอ้ปันหองลูกมัน โอ้จะไปเด้อ
นหมู่หอยจะลงไปเอารางวัล หนาแก้วแม่นำสูไม่น้อยบาขลำอยู่ตั้งบนหันก่อน
โอ้จะไปประมาขลำเนอะขลำย่อยมากันหรอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพ่อเลี้ยงนกครับผม
ป้าเลี้ยงรุดป้านาวามาป้านามอเป็นรางวัลละยื่นมาตั้งนาผู้ช่วยโกศลสวัสดีค่ะ
พ่อเลี้ยงนกเนอะ
คนนี้เลาะตีเปิ้นเป็นเจ้าภาพ
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอบคุณครับ
แหมกำป้าหลวงหน่อยอย่าไปบินหลังต่ำปานรางวัลเฮอจ้างโซขนยา
อีน้องพันนีจะปาดเนี่ยอย่างผมมีแผ่วขลำก็ยังมาปานตั้งเพ
ป้าจ๋า ป้าจ๋าป้าจ๋าหนีก้อนหนีก้อนไปหา ไปหาป้าหลวงก่อนป้า
โอเล่นบาไดเนอร์กระจังกะซองกะชัยวัดกะจนปะแปงนาเตระปานกานามาเพละเขาก็ได้น้ำใจสวัสดีครับมาตั้งนะกูมาพูดนำจะปานาใบปันให้จ้างซอกี่ใบ
อันละมา
ใน
เอวมา
ก็เจ้าแม่นี่ที่น้องพันนี่โยกตั้งในก่อน
เอวมา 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 เอวมา
อันนั้นวันนี้ขอเอวหน่อยขอเอวหน่อย
ป้าหลวงจะปั่นคนใดเจ้า
โอ้นี่ป้าหลวงเนาะ สวัสดีครับอันนี้เปิ้นปีนะป้อหลวงตั้งสมนะเปิ้งกวนนะคะจะยกมือไว้ป้อหลวงครับจะปานกันโจรควายปานจ้างโซไว้บ่ฮู้จะได้กี่บาท
ขอบคุณเจ้า
เห็มกำจะขอขอบคุณนะสำหรับรางวัลท่านผู้นำเปิ้นปอดฮือนะเฮาอยู่
ถ้าได้ใบร้อยหมอคูดยักกันถ้าเปลี่ยนเป็นใบปานอย่าไปเป็นเมียน้อย
สวัสดิ์ป้าหลวงสำราญ โอ้ยเงียบไปเลยพันนี้เฮ้ย แม่หลวงมาแม่หลวงมาแม่หลวงมา แม่หลวงมาฮะ
กับมันมาพอเวลาละลงอะแรงม้อยม้อยรอบนี้ป้าหลวงหน่อยซับเอามาปั่น
จ้ะ
ขอบคุณละแผ่วตั้งไอเอ็มรอบนี้กินเต็มปั้นมามอบรางวั
ไห จ้ะ
ล ไหนเอวแม่ไหนแล้วนั่งข้างผู้ใหญ่บะปันซักใบกะค่ะ
เอออย่าไปยาอันเหรอ
สวัสดีค่ะป๋า
จ้ะ
นั่งข้างกันบัดต้องกลัวเสีย
เออ อย่างเนี้ย
ปันเหียบัดต้องกลัวเมียด่า
ได้ละกะ
นั่งข้างนี่สวัสดีค่ะใบปันใบห้าร้อยหาใจโคตรมาแล้
จ้ะ เออ แล้วเฮาไว้มาได้อ๋อ
ว
อันนี้ป่านอ๋อ
หมูเฮาอันนี้ก็เป็นสาวอันนี้ก็เป็นสาว ใหญ่และยาวมาตังเพเนอร์
เรื่องสตุงสตางกระเป๋าเปิ้นกระตึงเต็มอันนี้ผู้ช่วยเอ็มจุกเอาปอปอแป้ ขอบพระคุณครับ
ป้าหลวงบอกทอนแปดสิบ
พ่อหลวงสำราญเปิ้นมาปั่นแน่แต่อู้กันแน่แน่ตึงดีนักหนา
เจ้า
พ่อหลวงสำราญแม่หลวงปั่นเมื่อแต่เจ้ากังยาน้องเนาเขาเฮาได้มา นาเจ้าแม่นาแม่หลวงเปิ้นปั่นมาเมื่อแต่เจ้าเลี้ยวนอ
เจ้า เฮาได้สองรอบ
พี่ไปได้จ้ะ อันนี้แม่หลวงจะมาปั่นรอบสองว่าใจเจ้ามอนบ่เฮอเสียยี่ห้อ
จ้า
มาซอวันนี้เปิ้นมาก้อยมาพอป้อหลวงลูบหล่อใจเปิ้นสปอร์ต
จ้ะ สุดยอด
นาลีเพราะว่าแม่หลวงของเฮาเปิ้นเป็นคนดีเป็นเศรษฐีนี่เอามาปั่นมาฝาก
ขอบคุณน้ำอกขอบคุณน้ำใจยืนเป็นพวงมาลัยของใจสาวน้อ
ครับ เซ้ย
ย
ต้อนรับว่าที่สจนะเจ้าสวัสดีเจ้า
มาปั่นจ้างซอมาปั่นจ้างจ้อยน้ำใจเปิ้นบันน้อยปั่นสองรอบแล้วบอ
หลวง ครับ ไม่หลวงบุษบา
ขอบคุณหลายๆหนักๆแม่หลวงบุษบานี่เปิ้นมาปั่นเงินใบ
เฮ้ย อันนี้ป้าหลวงเหมือนกันเนอะ
นายเจ้าแม่นวงเปิ้นว่าป่อหลวงจื่ออะหยังกันปี
จากแม่ห้างนะครับ ฮะ แม่หลวงก็พ่อหลวงนะครับจากบ้านแม่ห้างของเฮาศรีบุญเรืองนะครับแม่หลวงบุษบา
ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจ
ครับ
สวัสดีแหมกำเนอเจ้า
ป้าอ่อนนะครับ สวัสดีครับ
หมู่เฮามาตั้งเมื่อแต่เจ้า แต่เปิ้นกำลังแมว ในในขอบคุณรางวัลนะขอบคุณน้ำใจแม่หลวงบุษบาตะกี้เอามายืน
ว่าที่นายกท่านด็อกเตอร์มาหา
เฮ้ ไหนครับ
ว่าจะได้จ้าหันกำแบงรอ
อันนี้แม่หลวงบุษบาครับ
ย
ป้าป้าป้า
อ๋อ จะเอา
พูดพูดพูดไรพูด
มาปั่นตึงกู้ใหญ่กู้น้อย
จ้ะ
ตอนรับนี่กำลังมาเพว
เฮ้
ตอนนี้จะขอตอนรับท่านสารวัตรยังซอจะเอิ้นเซล
นึกว่ามาเพ ลัดมาตังพ่อน้อยพี่
นั้นเจ้าแม่นันท่านสารวัตรกำนันคนที่กำถุงแยม
อันนี้แม่หลวงบุษบาครับ คุณครับ อ๋อ
ชัยวัฒน์ชัยวัฒน์มาลังเพชัยวัฒน์
ขอบพระคุณแม่หลวงบุษบานะครับพ่อหลวงอ่อนตัวนะครับ
วันหลวงขอขอบคุณแถวแม่หลวงบุษบา
เฮ้ย เฮ้ย จ้า
แล้วของอีล่าอีล่ายังบไดแม่หลวงแม่หลวงแม่หลวงเอามาปั่นฝากไว้อีล่ายังบไดกับสุวิทย์น้องบ่าว
โอ้ย หันหันหัน ผู้กองผู้กอง ขอบพระคุณครับ
แต่นา ครูแดงค่ะ
หันหันหัน
ครูแดงขากายมาบปั่นสักบาท
รางวัลผู้กองสีเปิ้นปั่นมาแล้วนาแม่หลวงซ้ำเอิ้นหาว่าอย่าได้บ่ฮู้
สวัสดีจ้า ตั้งใดก็ดีเอาแต่
แล้วท่านว่าที่จะได้บัจจาบ่อู้จะได้ว่าบ่ฟู่รางวัลของขวัญ
อันละวัง
ถึงไข่ถามนาถึงไข่ถามนักสวัสดีครับป้นมีเงินหมื่นเงินปันหนองบัวรวมใจเทศบาลตำบลหมู่เฮาผู้คนว่าม่วนใบม่วนบอด
น้องบัวรวมใจ เจ้า สารวัตรเนาะ
ท่านเป็นว่าที่เปิ้นจะหู้จะจาอันนี้แล้วกาหื้อนายเขากึดพอท่านว่าที่นายกรูปหล่อ
อ๋อ
กึดหาจ้างซอเปิ้นประปั่นฟ้าแต่
ได้
นอนายขอป้อเฮอเอ็นดูตั้งตัวพ่อใจอันนี้เปิ้นเอามาพายแม่หลวงแม่ห้าง
ท่านว่าที่นายก
ครับ
ท่านส่งตัวแทนถึงปัจจัยใบแดงแต่ใบสาวหลายแบง
เนี่ย เจ้ย ฮานฮานขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณเจ้า
ขอบพระคุณท่านว่าที่เนอะ
ว่าน้ำจิตำใจยะตึงบ่หายเหือดแห้ง
จ้ะ
ท่านสมชายท่านนั่งใน
เอา
จะเป็นคุณตำรวจเปิ้นเป็นผู้หมวดบ่ฮู้ว่านั่งตั้งใด
ท่าไหน
นะแก้วแม่นาขยบขยบขยบมา ตั้งเพก่อน อันยังยังเครียดแต่เปล่า
ไปแหละ ไปแหละ
อันยังยังเครียดอันยังยังเครียดแต่
ไปแหละ ไปแหละ ไปแหละ
โอ๊ย
ไปแหละ
สุวิทย์สุวิทย์
ไปแหละไปแหละไปแหละ
สวัสดีเจ้าจะมีรางวัลละเอามายื่นมาปั่นเฮอจ้างซอตั้งนา
สวัสดีครับ
จ้างซอขอขอบคุณค่ะเตียวมาตั้งหน้าว่าจะขอเซลฟี่
ครับ
นารีเพราะว่าเป็น เอฟ ซี พันนีพ่อพันนีที่ในสถูป
มาพ่อจ้างซอกับเป็นดนดนหอนหนท่านสจชายดลคนนี้คนนี้
ขอบคุณ สวัสดีเจ้า
โอ้
ฮัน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 
โอ้ โอ้
เหมือนเฮาดักใส่เอาไว้ก้นลี่มาเตือนนี้เปิ้นจะเอามาปั่นท่านสจชายดลท่านจะปั่นจะฝากกันยาน้องหน้าเปิ้นควักมือเร็วปั้นปะเดียวท่านจะเอามาเพื่อมาปั่นตาวันปอยันตาวันปอยอน ครับขอบพระคุณท่านสจตัวเองนะครับ
ขอบคุณเจ้า
ท่านสจชัยดลนะครับขอบพระคุณครับ เป็นนักเป็นนาท่านสจปั่นมาดีใบดีบอดสำหรับตั้งปูน นายเขาอย่ากอด
จ้า
ไอ้อย่าบอกควักมือเต็มที่
ไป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 
เลย นายแน่งประเดี๋ยวเปิ้นควักมืออันนี้แล้วแม่เลี้ยงแดงปอไปปอแปงอะควักมือเหียกอด
ขอบคุณรางวัลของท่านสจ
ฮันฮัน
ปั่นฮือจ้างซอขอบคุณเจนลา
จะไปเมาฟอน โทษโวยโวย
บัดเดี๋ยวแม่แดงจะมาโจจ้อยกำ
สวัสดีเจ้าอันนี้อ้ายอย่างก็
ขอบคุณเจนล้ำกำลังจะปั้นสาวจี ขอบคุณรางวัลหนักหนัก
ฮะ พ่อเลี้ยง
เปิ้นจะปั้นจ้างซอนารี
พ่อเลี้ยงเรา
นี่เจ้าแม่นาวก็ซ้ำมาใส่เสื้อขาวเปิ้นซ้ำรูปหล่อ
อ๋อพ่อเลี้ยงมาเลย
ขอบคุณน้ำอกขอบคุณน้ำใจป้าเลี้ยงแม่เลเอามาปั่นตีนี
ฮัน ฮัน
กันยาบะลบหลีกลี เปิ้นอยู่แล้วเม่นกอ
แม่แล้วแม่แล้ว
แหมกำขอบคุณรางวัลเหมือนกันเปิ้นอยู่แล้วได้เอามาปั่นแม่ฝาก
ขอบคุณรางวัลพ่อเลี้ยงมาเลเซียถ้าตัวบะมี เมียจะขอกอดน้อง
เฮ้ยเอาเอาเอาฮันนี้ใจเย็นๆเอาเงียบไปเลย
เอากอดแม่กอดแม่ เวลา ลงแรงจอมหอมขอกอดอีน้องว่ากอดเหียกอดเหีย จะกอดตัวกะตึงกอดใดถ้าแจกแหมใบหากว่าตัวปะมีเมีย หนัวเจ้าแม่หนัวพันนี้กะตึงชัวจะละหัวไว้หั่นก่อน เอาไว้หั่นก่อนเนาะแม่เนาะ นอ สวัสดีเจ้าแม่เลี้ยงคนงามนั่งตั้งหลังใส่เสื้อหมอหอมอย่าเอาปั่นจ้างซออีน้องลุกมาเต้นตัวพันนี้ก่อน ลอมแปงคนบ้านเดียวกันแม่แตงจะปั่นสีแดงสีม่วงก็สีมน
ละพ่อหลวงเหลี่ยมพ่อหลวงหนองบัวสู่บัดต้องกลัวกำเนียวจะได้หลายลอย
เรียนเชิญแม่รองนายกนะครับเรียนเชิญแม่รองนายกนะจ๊ะ มาเลยครับ
ละปั้นมาป่าบะเป้านะกองเก้านะเก็บโอ้ยงานเล้งนะแมงมอยมอยละปั้นกันตึงจะปันมันเป็นพ่อหลวงที่บ้านหนองบัวสู่บัดต้องกลัวกำเนียวจะได้รางวัล
อย่างนะ แหละแหละ
กับก็เจ้าแม่กำกำลังว่าปีนใบปานเนื้อย่างซอตึงหมู่
อะอย่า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  กดกด
โอมาทนาก็ไรแม่มาโอมาทนาก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าได้นักไม่นาดนวลใจ
เออ จ้ะ
คนไหนนั้นนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 ละเข้ามาไว้ไว้
เอาไว้ไว้
ตั้งวงหลักกันไว้ตรงหน้าอยากให้ชัยวัดลาไปเหลืออย่างไร
ในน้องนาเดีย เปิ้ลเหลือหงเฮียนมา
ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเบื่อลำบานละแฟนๆอย่านึกรำคาญก็เลยสายใจที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัว
นี่ขอบพระคุณครับ ฮัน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 
ไปดูข้างใน จงเข้าไปดูเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาเอาไอ้รีบออกมาไว้ไว้
รองนายกฮัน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  ขอบพระคุณครับ น้องนาเดียน้องนาเดีย
น้องสาวจะดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้มามันครบ
อ๋อ
โอ้ย
หำของมีได้
อย่าเลย
ของมีได้อีเขียวก็แงงด้วยว่ากี่เด้งก็รีบไปเลยเอาไม้ตั้ง
เอาเก็บไว้นี่นี่ นั่นแหละแหละ
ตา
มันจะมี
มามันไป มามันไปแม่มาของเดิมมันช่างดุเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย
อันเราเรา อ๋อ
ก็ลล
อ้าวบวกผู้ชาย
หาหา
พวกผู้ชายละปีก็สวยเว้ยเพื่อนก็สวยตาถูกหมากัดเออ ละป่วยละจนเดินไม่ไหว
จริง
จนเดินไม่ไหวสงสารเหมือนมันป่วยมันยืนเอามือกุม
จริง
อาบอกว่าเป็นใคร โอมาตนาก็ไรแม่มา
เออ
โอมาตนาก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่า ชาให้นักไม่นานวลใหญ่คนไหนนั้นนึกสนุกลุกกันขยำนะขยำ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 เอาออกมาไว้ไว้ และแถมกำจะลวดเลียนเจิญละพี่น้องนะคนฟังออกมาเต้นมาลำกับจ้างซอตึงโม
จะจวนพี่น้องผู้คนลุกมารำวงตัวจ้างสอรอบตา
รับสมัครแดนเซอร์เด้อ
สวัสดีเจ้า หนองบัวหมู่ห้าสัทธาอย่าไปใกล้ ปั่นฮกกันอันนี้พี่น้องแม่เต
อ๋อ
งขอบคุณรางวัลคุณตาเตียวมาตั้งหน้านี่หมอกตาวันแล
อาตูเลยรถ
ง แหนงเจ้าแม่แดงใครหันแม่ขูแดงที่เปิ้นเป็นเจ้าภา
ฮ่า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 
พ สูสูขจายมาตัวพี่ขจายมา
นายนายนาย
ห้องแม่ครูสมจิตหรือแม่ครูแดงสาวบ้านแม่แตงและยังบไดของฝาก
ไปเตโอย โอ้รถบัสแล้วล่ะฮะ
สวัสดีเจ้าแม่ครูแดงเจ้าภาพไปลบอยู่ตั้งหลังปูนก่อน
เออพูดพูดพูด
นอนนายจำว่าแม่ครูแดงวันนี้มาใส่เสื้อลายชัยวัดบะไข่ตายก็ย้อนเสื้อลายเปิ้นนุ่ง
แต่เขาขอก้อยก้อยเขาอย่าไปขอแหงเขารอใบแดงแม่ครูแดงออกเล่า
หุย หุย
มาแล้วครับผม
ดูดูคนไหนครับ
อันนี้แม่ครูต้อยนะ
ประเดี๋ยวตาวันนะปอคำเลี้ยวเล่าตัวน้องเนาได้อู้ดีลีแม่ครูต้อยอย่ามาปั่นมาฝากบัดตุกบ่ยากจะอู้จ่าพาที นายเจ้าแม่นายแต่วันค่ำลงไปเป็นยังไงบปันฟัก
เซ้ย อาชีมอน
อันนั้นเดิมพันอันนี้ทิพย์ค่ะแม่ครูโอ้
อันนี้โอ้โหแล้วแล้วว่าปั่นใบแดง
ย หุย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 
ตะไวตะแวงแป้งมันอย่าขาดนะ
ปะชิกปะชิกปะชิก
อู้กันหนักไปซบเป็นปากคำว่าสิมันอย่าขาดมันบัดได้ใจได้ใจ แถมคำขอบพระคุณนักนักขอบพระคุณนานำเอารางวัลมาปั่นให้จ้างซอเขาพอง
ขอบคุณเจ้า ปันเตอร์ปันเตอร์ปันคนแดงคนแดง